ก็ค่อนข้างจะชื่นใจหน่อยนึงครับเห็นรอยดินระเบิดรอยดินแตก นะครับอย่างเงี้ย อันนี้แตก แตกไม่ใช่ว่าแตกแรงครับแตกเพราะว่ามีหัวนะครับผม นี่แหละครับผม แล้วก็ มาเยี่ยมชม แปลงเกษตรกล้วยๆกันนะครับผม ความดก อันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่า นี่ เราบ่มชุบแช่มาแล้วนะครับ ความดกไม่ต้องพูดถึงอันนี้ก็ น่าจะสี่ชั้นแล้วนะครับดูนะครับอันนี้เป็นชั้นบนไล่มานะ อันนี้ถือว่า ผ่านนะครับรอการขยายหัว รอการใส่ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยๆ ก็พาท่านผู้ชมมาดู แปลงมันนะครับแปลงมันของเกษตรกล้วยๆเองครับวันนี้เช้าอรุณ แดดไม่มีนะครับอึมครึม ก็หวังว่าฝนจะตกนะครับแปลงมันปีนี้นะครับ นะค่อนข้างจะแรงเนาะ อันนี้แปลงมันของเกษตรกล้วยๆปลูกเมื่อเดือนพฤศจิกาครับ เป็นมันเดือนสิบเอ็ด โหปีนี้ ได้ฝนกระหย่อมกระแยมครับ ล่าสุดก็ เดือนกุมภา ที่ผ่านมาเออพอมีน้ำมีนวลหน่อยนึง นะครับก็ผ่านแล้งผ่านร้อนมานะครับผม ได้ฝนมาสองหาตั้งแต่ปลูกนะครับ เราก็ต้องช่วยน้องมันด้วยการ ให้ ฮอร์โมนทางใบนะครับผม เอา ให้ฮอร์โมนทางใบดียังไงครับผมก็ฝนไม่มีครับ ทิ้งช่วงนะครับแล้วก็ การขาดน้ำก็เกิดขึ้นนะครับขาดน้ำขาดปุ๋ยครับเพราะว่า ปุ๋ยอันนี้ ก็เขาจะเข้าเดือนที่สามนะครับพอวันนี้ วันนี้วันที่สิบ วันนี้วันที่สิบสองเดือนมีนาแล้วนะครับเกษตรกล้วยปลูกวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับก็สามเดือนกว่าครับยังไม่ใส่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดเลยครับใส่ปุ๋ยระเบิดหัวยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ วันนี้ก็เลยมา แยะแวะเยี่ยมมาให้ท่านผู้ชมดูมาอัปเดตกันครับ หลังจากที่ ผ่านซีรีส์แตงกวามา ก็หลายตอนแล้ววันนี้เดี๋ยวแฟนๆระยองเก้าจะ เงียบเหงาจะถามหานะครับวันนี้เรามาอัปเดตครับแปลงระยองเก้า และแปลงสายพันธุ์อีก ปีนี้เรารวมอีกสามสายพันธุ์เป็น ฟ้าประทานนะครับ อยู่ด้านบนนู้นนะครับแล้วก็ แปลงของ พี เค เอ็ม สามสิบ บวกผู้จัดการมันแล้วก็ ห้วยบงนะครับมีอยู่สี่สายพันธุ์เลยในเนื้อที่สามไร่ของเกษตรกล้วยๆนี้นะครับ เอาเดี๋ยวมาดู อ่า มันหลักของเกษตรกล้วยๆก่อนครับก็คือสายเดี่ยวระยองเก้านะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตความคืบหน้า สามเดือนกับอีก สามเดือนกับอีกยี่สิบวันเนาะประมาณสามเดือนยี่สิบวันนะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยยังไม่ได้ ระเบิดหัวเลยก็รอฟ้ารอฝนซื้อปุ๋ยมารอแล้วเหมือนกันนะครับผม วันนี้นะครับก็พ่นฮอร์โมนทางใบไปแล้ว ประมาณสี่ถึงห้าครั้งนะครับในแปลงนี้พ่นฮอร์โมนทางใบเอาพูดถึงฮอร์โมนทางใบนะครับแปลงเกษตรกล้วยๆครับพูดถึงฮอร์โมนทางใบแล้วนะครับก็จะใช้ ตอนนี้แปลงนี้นะครับ หนึ่งจะใช้น้ำหมัก จุลินทรีย์จาปวกนะฮะจุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็ ยูเรียน้ำที่ทำเองจากถั่ว แล้วก็น้ำหมักนมน้ำหมักไข่ไก่นะครับผม จุลินทรีย์ อ่า อีกอันหนึ่งก็คือ จุลินทรีย์เจ้าเจ๋งนะครับผม เจ้าเจ๋งนี่เราพ่นไปหนึ่งหนึ่งครั้งแล้วนะครับผม เราก็ลองมาอัปเดตดูว่าช่วงสามเดือนที่รอคอยฟ้ารอคอยฝนผลผลิตมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นห้วยบงนะครับ ห้วยบง ต้นจะสีเขียวยอด สีม่วงนิดๆนะครับผม ลำต้นเขาจะเป็นสีเขียวดีนะครับผม ดูการแตกของดินก็เริ่มระเบิดแล้วนะครับ มาดู อันนี้เอกลักษณ์ของแปลงเกษตรกล้วยๆก็คือ ระยองเก้านะครับอันนี้สี่เดือนก็สูงเท่าเลยเอวมันหน่อยนึงครับประมาณแปดสิบเซนนะครับ ก็เกือบอกนะครับ ระยองเก้าก็มีลักษณะต้นพันธุ์เป็นแบบนี้นะครับ กิ่งก้านตรงนะเป็นสีเหลืองอ่อน เป็นปลายชมพูเนาะ ก็ค่อนข้างอดน้ำอดอาหารมา นานพอสมควรครับ แต่เมื่อครับมาเมื่อเรามาดูนะครับ นี่ ก็เห็นสัญ สัญลักษณ์หรือว่า แนวทางที่ดีนะครับขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับ เราก็เห็นดินแตกแล้วก็ถือว่าเออชื้นๆมาหน่อยนะ อันนี้หัวโผล่มาครับ แปลงค่อนข้างจะเล็กครับ อ่าแปลงแค่กะหนึ่งเมตรเองนะครับค่อนข้างจะเล็กดินนี่ไม่ต้องถามถึงนะครับแข็งวันนี้จะขุดให้พี่น้องดูครับ อ่า เอาขุดเท่าที่ได้เนาะ ว่าเขาแตกเขาลงลงหัวดินแตกอย่างนี้ลงหัวขนาดไหน โอ้โหเนี่ยเจอละ สีเขาจะเป็นสีไข่เออสีเหลืองนวลๆนะครับ มาหัวเขานะครับ โดยรอบ ระยองเก้า ขุดให้ดู เออยังพอขุดได้ ความดก อันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเพราะว่า นี่ เราบ่มชุบแช่มาแล้วนะครับ ความดกไม่ต้องพูดถึงอันนี้ก็ น่าจะสี่ชั้นแล้วนะครับดูนะครับอันนี้เป็นชั้นบนไล่มานะ ชั้นล่างสุดโอ้ ล่างหัวใหญ่ครับ มันจะแข็งเนาะ ก็มาให้ท่านผู้ชมดูครับสัก ครึ่งเง่า อันนี้ข้างล่างนี่จะไซส์ใหญ่ละ เท่ากับ อันนี้ยังไม่ครึ่งเง่าครับเกษตรกล้วย แต่กลัวรากขาดเนาะ ตอนนี้รากเขาก็ยังเยอะอยู่ครับเป็นรากหัวรากหาอาหาร สังเกตว่าจะเห็นแล้วตอนนี้สามชั้น นะฮะ ชั้นแรกสุดก็จะเป็น กลุ่มที่หัวใหญ่ๆอยู่ด้านล่างนะ จะอยู่ด้านล่างนี่นะครับ จะอยู่ด้านล่างครับ ด้านล่างนี่จะหัวใหญ่เป็นชุดแรกเป็นหัวชุดแรกซ่อนอยู่ด้านล่างครับ ลองมาก็เป็นชุดนี้นะครับชุดนี้ชุดที่สองอันนี้ก็เป็น ชั้นที่สามสามชั้นนะครับนี้ ครึ่งเงาเนี่ยเราก็ดูดูครับ ก็ประมาณหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะเก้าบนนี่อัน เก้าหัวละผ่านละพอละ ได้แค่นี้ก็พอใจนะฮะนี่ก็เป็น อ่าข้อดีของระยองเก้าแล้วก็ การบ่มชุบแช่ก่อนปลูกนะครับ ใช้ต้นพันธุ์ปลูกก็ ขนาดประมาณนิ้วกว่าๆเป็นต้นพันธุ์ขนาดใหญ่หน่อยนึง นะครับความสมบูรณ์นะครับของต้นก็จะได้อวบแตกกิ่งแตกต้นมาอวบแบบนี้ครับผม นี่แหละครับอันนี้ถือว่า ผ่านนะครับรอการขยายหัว รอการใส่ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับ ในสามเดือนกว่าๆนะครับ อย่างน้อยที่เห็นครึ่งเงานะครับต้องลากกลัวรากตรงนี้อย่าขาดอันนี้ก็เป็นรากหัวในอนาคตครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ยังเป็นรากหัวในอนาคตก็รอ นะครับรอครบก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกอต่อไปครับผม อันนี้กอต่อไปเพราะวันนี้มี หลายสายพันธุ์เดี๋ยวเราจะขุดให้ท่านผู้ชมดู ครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตกบก่อนขุดก็ต้องกบครับผม ถ้าไม่กบมันก็จะไม่โตนะครับมันก็จะไม่โตหัวจะลอยบนอากาศจะไม่โตครับผม นะถ้าเป็นร่องใหญ่ก็จะดีนะครับอันนี้ แปลงค่อนข้างจะเล็กถ้าร่องจะเล็กครับ รถไถไถเล็กอ่ะ อันนี้ก็คือ ครับ อ่า นี่ นี่คือสายลักของ นี่สายเดียวครับ ให้ออกมา ต้นตั้งตรงนะครับ ใบสีเหลืองนวลยอดสีชมพู อันนี้ก็ นี่ครับเท้าอกอ่าตัวนี้เท้าอกของเกษตรกล้วยๆ เอ้า เรามาดูห้วยบงกันบ้างนะครับห้วยบงเอาใกล้ๆกันนี่แหละ ก็ ห้วยบงห้วยบงก็ปีนี้เป็นปีแรกที่เกษตรกล้วยปลูกนะครับโอ้โห เปิดมาก็เจอเลยครับ เปิดพระอบ เจอเลยครับ อันนี้เป็นสีน้ำตาลครับ เป็นสีน้ำตาลโอ้โห เป็น เปลือกไม้เลยสีน้ำตาลเปลือกไม้เลยครับ อันนี้ ก็เป็น สายแป้งอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ โอ้โหใช้ได้เลยครับขนาดใหญ่ครับ ใหญ่ไหมยาวไหมโอ้ยาวครับยาว นี่ก็ โอเคหายห่วงหาเห็นใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้ละ ขนาดไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับผม นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับก็หนึ่งคืบ เกือบสองคืบแน่ๆดินแข็งมากครับ นี่ นี่ให้ดูครับผม ครึ่งเงาก่อน นี่แตกแขนงหมด หัวจะไม่ดกเหมือนระยองเก้าเท่าไหร่นะ อ่าหัวจะไม่ดกแต่ได้ยาวครับ ได้ได้ยาวได้ใหญ่อ่ะ นี่ครับ ได้ยาวได้ใหญ่ ยาวกว่านะครับ ก็นี่นี่เป็นสายแป้งครับผม นี่ดูครับ หัวยาวอันนี้หัวนี้ดิ่งลงข้างล่างครับ มาทางนี้ครับ เลี้ยวมาทางนี้ ขุดไปก็จะถลอกเลี้ยวมาทางนี้ครับอันนี้ก็ประมาณเห็นที่เห็นเห็นก็ หนึ่งสองสามครับซ้อนนี่หนึ่ง สามสี่ห้าอ่ะห้าหัวเอาครึ่งเง่า ถ้าอีกครึ่งก็ได้สิบก็โอเคครับเกินแปดถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นห้วยบงนะครับห้วยบง ก็หวังว่า จะได้ผลผลิตนะครับ ตามเป้าหมายคาดการไว้นะครับปีนี้จะทำที่สิบตันต่อไร่ครับ แต่ฝนฟ้าไม่ค่อยเอื้ออำนวยครับ เนื่องจากเป็น แห้งแล้งเหลือเกินนะครับผม แล้วก็ปิดกันก่อนนี้ เป็นห้อยบงครับก็ปลูกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับประมาณหนึ่งงานผสมใน ระยองเก้านะครับผม อันนี้จะปลูกผสมกันครับ นี่มาดูนะครับ นี่ ก็ค่อนข้างจะชื้นใจหน่อยนึงครับเห็นรอยดินระเบิดรอยดินแตก นะครับอย่างเงี้ย อันนี้แตก แตกไม่ใช่ว่าแตกแรงครับแตกเพราะว่ามีหัวนะครับผม นี่แหละครับผม แล้วก็ มาเยี่ยมชม แปลงเกษตรกล้วยๆกันนะครับผม ถ้ามีฝนหรือฝนดีเหมือนปีที่แล้วก็จะดีนะครับอันนี้ปีนี้ค่อนข้างแรงครับสำหรับเกษตรกรที่ปลูกมันเดือนสิบเอ็ดนี่ เจอปัญหากันเยอะเพี้ยไฟไรแดงนะครับโอ้โห บางไร่บางสวนก็ยกไร่กันเลย ก็ไร่เกษตรกล้วยก็ รอดพ้นไปครับผม เพราะว่าเรา ให้ปุ๋ยดูแล แปลงนี้ก็อันนี้ อันนี้เป็นพ่อไก่ไก่ข้างบ้านมาเขี่ยมั้งครับ อันนี้ระยองเก้าโอ้โหไหน สวยอย่างเงี้ยยาวเป็น ต้องถามถึงครับ มีแปลงยาวเท่าไหร่เขาก็ไปตามนั้นครับ นี่ก็เลยยองเก้าสายเดียว เป็น ยาวมาก มันสามเดือนกับอีกยี่สิบวันครับ โอ้โห ให้ท่านชมดูก็ได้นะครับผม ไม่ธรรมดาเหมือนกันมันระยองใครว่าหัวสั้นนะครับ ผมว่าไม่สั้นครับมาใช้ ผมปลูกมา เข้ารุ่นที่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามที่พัฒนาต่อเนื่องมาเนี่ยครับ ถือว่ามันเป็นมันค่อนข้างหัวยาวครับ ดูดิครับ ใหญ่และก็ยาวนะครับ เคยยาวถึงวัดดูแล้วแปดเก้าสิบเซนนะ อันนี้ขนาดสองเดือนกว่านะครับ ความโตนะครับก็ตอนนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณหนึ่งนิ้วแล้วนะครับ ความดกก็ ไม่ต้องถามถึงครับเกินสิบห้าครับ นี่ก็ สุดขอบแปลงนะครับตรงนี้มันจะสุดขอบแปลงนะครับคือ ถ้าแปลงใหญ่กว่านี้ครับหัวเขาจะได้ไปยาวกว่านี้อันนี้ แปลงสุดแล้วครับเขาก็ต้องดิ่งลงครับเลื้อยออกข้างปุ๊บแล้วก็ต้องดิ่งดิ่งลง นะฮะอันนี้คือหัวของระยองเก้าครับสีเหลือง ชัดเจนนะครับสีเหลืองไข่นวลนะครับ อันนี้ นี่ ออกชั้นข้างบนนะครับออกบนตาบนก็วิ่งลงครับอันนี้เป็นในเป็นชั้นที่สามครับอันนี้ขุดไม่ได้แข็งครับ แข็งจริงๆครับท่านผู้ชมไม่แตก อันนี้ขออนุญาตกบนะครับอันนี้ขุดให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดู พี คิว เอ็ม สามสิบก่อน กับอ่า ฟ้าประทานกัน อันนี้เขาพยายามกบ ไก่ มาเคลียร์ครับ นี่ นี่มาดูเจ้าลำต้นเขาตอนนี้ก็สูงเท่าอกเหมือนกันนะฮะ ถือว่าต้น ค่อนข้างอวบใหญ่นะครับอันนี้จะไว้ที่สองกิ่งหรือสองต้นนะฮะ ไว้สองกิ่งสองต้นนะครับผม นะถือว่าได้ฝนมาช่วงปลายเดือนที่แล้วก็ช่วย ช่วยชีวิตเกษตรกล้วยๆอ่า อ่าให้ให้น้องมันก็ มีชีวิตชีวาขึ้นครับตอนแรกก็ ใบเริ่มถอดถอดเหลืองเหลืองเหลืองนะครับผมอันนี้ก็ สีเข้มขึ้น อ้าวนี่ครับ อันนี้ถ้า น้องเกษตรกรที่ปลูกมันครับเห็นหัวลอยๆอย่างนี้ครับไม่รู้ว่าไก่เขี่ยหรือว่าเขาทะลุมาเองฮะก็ ใช้จอบมากบนะครับนะครับมากบนะครับดูดิ กดให้ดูอีกดู นะหัวเขาจะ ถ้าอันไหนที่ไม่กบลอยๆอย่างเงี้ยหัวเขาจะไม่โตครับมันโตข้างล่างครับ เดี๋ยวเขาจะมาโตข้างล่าง งั้นก็ น่าจะกบนะครับดูดีครับหัวใหญ่หัวยาวมากครับโอ้โห สุดขอบแปลงฮะ ลงมาล่องกลางฮะเนี่ย มาได้เขาก็จะมาอีกครับ ฉะนั้นถ้าใช้ถ้าปลูกระยองเก้าครับเปอร์เซ็นต์แป้งนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม เปอร์เซ็นต์แป้งนี่ไม่ต้องพูดถึงครับแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์แป้งแน่นอนแล้วก็ เรื่องหัวยาวยาวครับผมถ้าพี่น้องเกษตรกรไถเตรียมดินดีๆไถลึกๆนะครับผมแล้วก็ทำแปลงใหญ่ๆครับ ทำแปลงใหญ่ๆนะปีหน้านี่ผมจะทำแปลงให้กว้างเมตรสามสิบเลยนะ อันนี้ปีนี้พลาดไป ไถเขา ไถให้ประมาณเมตรหนึ่งยกร่องประมาณเมตรหนึ่ง อ่ะ อ่ะโอเคครับวันนี้ ช่วงนี้กับ ระยองเก้าสายเดียวของเกษตรกล้วยๆ ก็ ให้ดูเท่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู อ่า พี คิว เอ็ม สามสิบ กับ ฟ้าประทานนะครับผมห้วยบงอีกห้วยบงดูเมื่อกี้ละ โอเคครับแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับ